ของลูกค้าจังหวัด ร้อยเอ็ดอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ จะมีแท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยง แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงตัวนี้จะปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็จะปรับความกว้างของตรงนี้ได้นะครับ แยกออกได้นะครับ แล้วก็ลูกนี้จะเป็นลูกปืนฟรีตัวได้นะครับ แล้วก็แบบจับอัดข้อเหวี่ยง ใช้จับอัดข้อเหวี่ยง Spark Mio Nuvo Sonic KR แดดพวกนี้นะครับ เวลาเราอัดข้อเหวี่ยงอัดก้านใหม่ เราไม่ต้องมือนึงจับมือนึงไปกด ไฮดรอลิก มันไม่ค่อยได้จังหวะครับ เราเอาตัวนี้ประคองนะครับ แล้วก็จับอัดได้เลยครับ มันสะดวกสบายในการอัดข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ ไดอันเกต กับขาตั้งไดอันเกตนะครับอันนี้ไดอันเกตแบบเข็มนะครับหรือลูกค้าต้องการแบบดิจิตอลก็มีนะครับ อันนี้ระยะชัก 10 มิลนะครับ ความละเอียด 0.01 มิลนะครับของโฟนิกนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษ ต่างๆ มีแกนปาดบาววาวแบบจับฝาสูบทำวาล์ว บล็อกเขี้ยวถอดน็อตหยุดชามคัดแบบจะคว้านเรือน แบบจับลูกสูบหลบวาล์วนะครับ ใช้ซ่อมรถ standard แล้วก็รถ modify คือเลือกซื้อในเพจอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ได้เลยครับ ขอบคุณครับ